สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour ครับ ฟุตบอลสองลมบ้านโซ friendly match นะฮะ แมตช์ที่ 3 ของหนองเล็งซ้ายครับ เจอกับบ้านโซ่ครับ ทุ่มให้เป็นหน่อยแหม หลังจากที่2แมตช์แรกนี่หนองเล็งซ้ายก้านมา2แมตช์ครับ นี่แมตช์ที่3ครับ วันนี้เราร่วมกิจกรรม3รุ่นครับ 10 12 แล้วก็ 14 ครับ
คู่ที่ นะครับตอนนี้ ด้านล่างในคู่ที่8ครับ
ห้ามเจ็บห้ามตายครับ
โอ้แต่ต้นนี่มันโซครับ
รุ่นแต่ละรุ่นเขา
เจอกับทางด้านของ
มีจำนวนผู้เล่นจำกัดครับ
ทีมหนองเล็งซ้ายครับ
7 คนพอดีเป๊ะนะฮะ
ซ้าย ในรุ่น12 ปี เดี๋ยวนี้ก็ต้องดูนะครับ
ส่วนรุ่น10ปีนี่ขาด2คนครับ เดี๋ยว รุ่น12ปีใครอายุ11นี่ก็จะได้เป็นรุ่นเล่นรุ่น10ปีแห่งหนึ่ง แมตช์นะฮะถือว่ามาแล้วได้เล่นคุ้มกันเลยทีเดียวครับเด็กๆวันนี้ โอ้โอ้โอ้เกือบครับ ถือว่าเป็นการบันทึก พัฒนาการของหนองเล็งซ้าย FC ครับ เรารวมตัวกันได้ยังบ่ถึงปีกันเด้อนะฮะทำทีมมาเนี่ยโอ้โห มีสมาชิกเข้าๆออกๆกะเยอะอยู่นะ ตอนนี้เราอยู่สนามสองลมสเตเดียมพะเยานะ อุ้ย สำหรับรุ่น 12 ปีนี่มีเข้าร่วมกิจกรรม 5 ทีมนะฮะ ก็เท่ากับว่ารุ่น 12 ปีเขาจะได้แข่ง 4 แมตช์นะฮะในรอบแรก คัดเอาที่ 1 ที่ 2 ไปชิงกันนะฮะ นี่เป็นแมตช์ที่ 3 ของรุ่น 12 ปีครับ เหลือแฮม1แมตช์นะฮะ แมตช์แรกเขาเจอเงาอะคาเดมี่แมตช์2 สองล้มแมตช์3 บ้านโซ่ครับ
ดูครับว่า 0-0นะครับตอนนี้ จับมองให้ดี เอาละครับในด้านของสีเหลืองส้มแดงนั้นมันโซฟี น้ำเงินนั้นหนองเลสี จับตามองนี้ครับมาถึงคู่ที่8แล้วนะครับ อยู่12 ปี ครับด้านบนนี้จะเป็นรุ่น10 ปี2คู่นะครับแจ้งให้ทราบว่าคู่แรก จะเป็นทางด้านของ โรงเรียนโตกับทางด้านของ สองลมคิดนะครับ เห็นมองเลยนะทางด้านของสองลมทางด้านของผู้หา
พรนะ
ว่าเจ้าว่าบานโซ ไหลมาดาก้อน ดู เอาเลยครับ เปิดพิชยะนี่คุณแม่มาให้กำลังใจขอบสนามนะครับ คุณแม่ยาย่าครับ ยาย่า ผมจะแต่งชื่อให้หมดแล้วครับตอนนี้ครับตั้งแต่มาดามปูมาแล้วครับตอนนี้ เอาเลยครับเปิดพิชยะแม่มาให้กำลังใจขอบสนาม
สำหรับรุ่น 12 ปีของเฮานะบอกว่าจะผลการแข่งขันจะออกมา
โตโต้หนองเลทรายอำเภอแม่ใจครับมา
เต่าใดนะฮะ
ดูว่าจังหวะ
จะชนะเปิ่นหรือก้านเปิ่นก็แล้วแต่นะฮะก็ถือว่า หนองเล็งทราย FC จะ ก้านหมดทุกแมตช์นะฮะ ให้คู่แข่งขันเก็บ3แต้มไปนะเพราะว่าเรามีนักกีฬาอายุเกินมา2คนครับอายุ13ปีนะนั่นก็คือน้องมีนกับน้องพีมครับ เราเอารุ่น13ปีลงมาเสริมนะก็ตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วว่าคือเราได้ร่วมกิจกรรมนะฮะ
แล้วทางด้านของมันโซ เปิดมา
ส่วนผลการแข่งขันก็ถือว่า
ที รวิทย์นะครับกองหลังของหนองเลทราย
เล่นกันม่วนๆนะครับผม
เอาเลยครับถึงสักหน่อย
ส่วนรุ่น10ปีก็เหมือนกันครับ10ปีของเขาเอารุ่น11ปีไปเสริมนะฮะ
วันนี้กองหลังของบันโซนั้นใช้ขี้ครับ กองกลางจะสวมเสื้อหมายเลข19ใช้ขี้มายังไม่ได้ครับ ลูกนี้ครับบ้านโซ ไม่ได้ครับพิสิทธิ์ เอาแล้วครับพิสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งแล้วครับเกมนี้ โตโต้ก็ยังไม่เสียประตูให้กับใครง่ายๆครับโตโต้ เอาละครับบอลคู่ต่อไป เดี๋ยวให้มาเตรียมความพร้อมนะครับ รุ่น 14 ปีหนองเล็งทราย FC เจอกับงามอะคาเดมี่ในรุ่น 14 ปีนะครับคู่ที่ 9 นะครับเดี๋ยวจะเป็นคู่ที่ 9เดี๋ยวหนองเล็งทรายรุ่น 14 ปีเจอกับงามอะคาเดมี่รุ่น 14 ปีคู่ที่ 9 นะครับ ตอนนี้เราแข่งขันคู่ที่ 10 ด้านบนนะครับ และคู่ที่ 11 จึงเจอใจสั่งมามีรัชชานนท์อีกครั้งหนึ่งครับโอ้ลุย หลังด้านบนจะเป็นทางด้านของ ชี อิเรนดอย กับทางด้านของชี สองลมช็อกเกอร์สคูล เอาละครับทางด้าน เกมนี้ กับป่าโฟกัสยิงครับยังไม่ได้ครับยังไม่แม่น โอ้โหว่ากันว่าครับ นาทีล่าฝันนะครับนาทีล่าฝันนะครับ ใจสั่งมาลุย เก็บโค้งมาครับยังไม่ได้ครับ0-0ครับ0-0ครับ เกมนี้ก็ต้องดูเลยครับว่า คู่ต่อไปสนามด้านบนนั้นคู่ที่ 11 จะเป็นบ้านโซ FC กับหนองเต็งสายนะครับ รุ่น 10 ปี รุ่น 10 ปี คู่ที่ 11 นะครับเดี๋ยวจะเป็นทางด้านของสองลมคิดกับอิเรนดอย
รุ่น10 ปีของน้องเล็งซ้ายก็ กูต่อไปนะฮะจะแข่งกันสนามด้านบนนะฮะเดี๋ยว หมดกึ่งแรกของรุ่น12 ปีนี่นะฮะเดี๋ยวผมอาจจะต้องขออนุญาตป้าท่านผู้ชมไป ดูรุ่น10 ปีพ่องนะฮะ
<laughs> ดูแล้วก็จะได้ของน้องเล็กสาย ดูครับลี โอบ้านโซ ดูจังหวะของการเข้าไปได้ครับ ยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะเป็นคู่ที่9ครับทางด้านของรุ่น14 ปี น้องเลซายซีกับดาวอาคารามี่ พูดต่อไปนะครับพูดต่อไปนะครับรุ่น14 ปี ว่ากันว่าครับ คู่นี้
อุ้ยชนเสา อุ้ยยังไม่เป็นประตูแอมกำหนึ่งโอ้โหยังปัดได้อยู่ครับแม่
องลงแล้วครับทางด้านของโตโต้
รอดไปยังวุดวิดครับ
รอบบ่ายที่องลง ยิงยังไงก็ไม่เข้าแล้วครับโตโต้ ของเลซาย เอาเลยครับ G.Folk Sport มิวสิกบันทึกภาพโดยครูอภิชัยใจวงอยู่ในนี้นะครับทุกภาพทุกช็อต ภาพกีฬามันๆเกิดขึ้นที่สนามสองลมสเตเดียม ใจสั่งมาแล้วครับใจสั่งมา เอาละครับนาทีล่าฝันครับนาทีล่าฝัน แต่ยุทธที่บอกได้คำเดียวเลยครับว่า ตอนนี้ ลุยมา ใจสักมาลุย โอ้โห เปิด เกมนี้แหวกไปครับใจสักมาลุยแรงครับ ไม่ให้ผ่านครับ
หมด
0 ต่อลูกหมดเวลาครึ่งแรกครับ
เวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ ยังเสมอกัน 0-0 นี่ถือว่าโอเคอยู่ครับผม
0-0ครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
0-0ครับ